Super Trader Thailand ซีซั่น สอง รอบ semi-final
กลับเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะคะของการแข่งขันการเทรดสำหรับรอบ สิบห้า คนในวันนี้แล้วนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงจังหวะสุดท้ายที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบห้า จะทำคะแนนเพื่อที่จะพยายามทำให้ตัวเองนั้นเข้ารอบนะคะ แน่นอนค่ะว่าคงจะต้องมีบางคนที่ต้องตกรอบไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคุณก้องกันหน่อยนะคะคุณก้องคะดูบรรยากาศการแข่งขันตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมคุณหมวยตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบห้า คนนะครับผมตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนมุ่งมั่นกันมากเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่แค่ สอง ชั่วโมงไม่เกินนะครับ ก็จะได้รู้ผลกันแล้วว่าใครจะได้ไปต่อกับ Super Trader Thailand นะครับผมเอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้เข้าแข่งขันหนึ่งท่านนะครับผมขอกวนเวลาหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับเป็นสุภาพสตรีนั่นเองจากทีม Phoenix นะครับผม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ตามแผนไหม
ก็เข้าตามแผนแต่ว่าหุ้นมันไม่ค่อยไปเท่าไหร่ค่ะ
เข้าตามแผนแต่หุ้นไม่ค่อยไปคิดว่าอันดับเราตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
อันดับเราตอนนี้สามารถไปต่อกับ Super Trader ได้ไหมหกคนไม่รู้เหมือนกันเพื่อนๆเป็นยังไงนะแต่ของเราตอนนี้
ก็มีลุ้นนิดหน่อยอะค่ะ
มีลุ้นนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังครูไก่ครูไก่ครับลูกทีมครูไก่เองเนี่ยครับ
ค่ะ
สามารถเป็น Super Trader ได้ไหมครับ
อ่าต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาส่วนของวอเนี่ยเขาจะมีความถนัดในเรื่องของการเทรดน้ำมัน
ครับ
นะคะก็คือในส่วนของหุ้นไทยเนี่ยเขาจะไม่รู้จักเลยในหุ้นไทยใน
อืม
Product ต่างๆ แล้วก็ที่เข้ามาได้ก็คือเข้ามาได้ด้วย ดี ดับเบิลยู เอส ห้าสิบ เข้ามาในในตรงนี้ถามว่าเขามีลุ้นไหมครูมองว่าถ้าเขาใช้ Product ประมาณนี้สามารถที่จะมีลุ้นได้นะคะค่ะ
ครับผมมีอะไรพูดถึงครูไก่ไหมครับ
ค่ะอ่ะ ก็ต้องตามลุ้นกัน
ก็ต้องตามลุ้นกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายฝากถึงครูไก่นิดนึงว่าไม่รู้เราจะได้เข้าหรือไม่เข้ามีอะไรบอกครูไก่ไหมครับ
ก็ทำให้เต็มที่ค่ะครูไก่
จะทำให้เต็มที่นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปกันอีกหนึ่งท่านดีกว่านะฮะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเดินโอเคอ่ามุดมานี่ละเอาละหนึ่งท่านจากทีมนินจาก็แล้วกันนะครับ
อ่า ทีมนินจานะคะ
ได้ข่าวว่าขอมีสมาธินิดนึงครับเฮ้ยเขาไม่คุย
มีสมาธินิดนึง
อ๋อ
กับ
ค่ะ
เขาเทรดอยู่เฮ้ยเขา
ผมอะ
อ่าโอเคโอเคเขา
มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์
เขามีสิทธินะเขา
มีสิทธิ์นะคะ
เขามีสิทธิ์นะ
มีสิทธิ์
ผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์นะคะ
ไม่ได้เลยครับไม่อยากคุยอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ตอน
ค่ะ
ครับ
นี้กำลังกำลังอยู่ในกำลังอยู่ในช่วงที่
ค่ะ
หัวเลี้ยวหัวต่อนะฮะ
เอ้ยลูกทีมผมไม่คุณอย่ากวนต่อไม่ต้องพูด
อ่า
ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือจะ
แล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว
ยังไงนะแต่ไม่คุยขอ
คุณก้อง
อ่า
มีสมาธิ
ต้องไปคุยกับคน
ตอนนี้
นะครับเมื่อกี้เขาโบก
อื่นแทนนะคะ
คนอื่นคนอื่นก่อน
เลยนะ ให้โค้ชเป๊กพูดเลยดีกว่าว่าลูกทีมคนนี้เป็นยังไง
คือถ้าเขาโฟกัสอยู่ตรงนี้เนี่ยผมว่าเขาน่าจะเจออะไรบางอย่างแล้ว ตัว V เองเนี่ยครับเขาเป็นคนที่เข้ารอบนินจามาด้วย เอ็น เอ วี สูงที่สุด สูงที่สุดเลยนะ คนนี้มามาเป็น top อันดับหนึ่งเลย ตัวเขาอะมีของอยู่แล้ว แต่ช่วงที่ผ่านมายังอยู่กลางตาราง
ครับ
วันนี้ก็อยู่ที่เขาแล้วว่าเขาสามารถจะเอาพลังในตัวเขาเนี่ย
ครับ
ออกมาใช้ได้มากแค่ไหน
อือฮึ
คือคือด้วยความเก่งเขามีอยู่แล้ว แต่วันนี้ถ้าเขาสามารถดึงออกมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตลาดเป็นใจอ่ะผมว่าเข้ารอบแน่นอน
เพราะฉะนั้นต้องการสมาธินะคะ
เข้ารอบแน่นอน
นาทีนี้นะคะ
แต่ผมยังอยากคุยกับเขาอยู่นะแต่ไม่เป็นไร
อย่าครับอย่าครับคุณออกมาเลยคุณออกมาเลยคุณออก
โอเคครับ
ค่ะ
มาเลยคุณออกมาเลย
ผมขอไปอีกหนึ่งท่านดีกว่า ไม่รู้เขาจะอยากคุยกับผมหรือเปล่านะ มาที่คนที่เก่าที่สุดในโต๊ะนี้ก็แล้วกัน พี่บูลสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
นี่เป็นมิตรนะครับจากทีม
เอาเป็นมิตร
Day Trader นั่นเอง
เอาเป็นเทรดเตอร์เป็นมิตรนะฮะ
นะครับ
โอเคโอเคโอเค
เป็นมิตรนะครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็วันนี้ก็
ตามแผนไหม
ทำตามแผนนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่
อ่า
นะครับ ก็รอรอดูตอนช่วงก่อนปิดตลาดนะครับ
ไม่ค่อยวิ่งนี่เราพูดให้ผู้คนอื่นนี่ประมาทหรือเปล่า
เอ่อคงทุกคนคงรู้สึกเหมือนกันเมื่อ
แต่จริงเราระเบิดไปเยอะแล้ว อ่า
<laughs> คงรู้สึกเหมือนกัน
คิดว่า performance ของเราขนาดนี้สามารถลุ้นเข้ารอบไปต่อได้ไหม
นะครับ ตอนนี้ยังครับ แต่ขอลุ้นอีกสักชั่วโมงหนึ่ง
อืมวันนี้พี่บูลมีทีเด็ดอะไรครับ
วันนี้ก็
บอกได้ไหม
ก็คง
หรืออุ๊บ
เลือกตัวที่ gearing สูงนิดนึงนะครับ ครับผม
แน่นอนนะครับว่าตัวที่เกลิ่งสูงเพราะว่าต้องต้องการที่จะเข้ารอบ
ใช่ครับ เพราะตอนนี้อยู่ท้ายตารางอยู่นะครับ
นั่นเองนะครับ โอเคคุณหมวย
ครับผม
ค่ะ
และนี่ก็คือหนึ่งใน Day Trader ครับผม
อันนี้เป็นมุมมองของทางด้านผู้เข้าแข่งขัน สิบห้า คนที่อยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อเหลือเวลาอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ
อ่าใช่แล้วครับผมคุณหมวย
โค้ชเจนคะ
ครับ
มีอะไรจะฝากสำหรับคนที่ได้ไปต่อและคนที่ไม่ได้ไปต่อคะ
อืม
ต้องบอกว่าลาก่อนแล้วก็สวัสดีค่ะ
สั้นๆอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ก็คุณ ไม่มีความสามารถพอคุณก็ต้องบอกว่าลาก่อน ถ้าเกิดใครที่เข้ารอบมาก็สวัสดีกันอีกครั้งแล้วคือว่าคุณได้ไปต่อ
อืม
คุณต้องมาลุยต่ออันนี้แค่เบาๆแต่สนามหน้าคุณตายแน่นอน
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ตายแน่เดี๋ยวนะ
อ่า
เดี๋ยวผมผมว่าผมว่า character ตอนเช้าเขาดูใจดีเนาะเขาดูเป็นกำลังใจ
เหมือน
อ๋อ
เหมือนเหมือนยัง
อะไรเงี้ย
เปล่าเปล่า
ไม่ตื่นมากกว่า
กระทรวงกระทรวงไม่มาอาจได้เต็มที่
เออ
อ๋อ
ว่าง
อ๋อโอเคไม่รู้
โค้ชโค้ชหลักเขาไม่อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวมาลุ้นกันคุณหมวย
คุณก็เลยใส่
อ่าเดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อนะคะสำหรับในช่วงโค้งสุดท้ายอยากให้คุณผู้ชมนั้นเปิดมาที่
ครับผม
Nation ที วี และติดตามกับเรานะคะ เพราะว่าในช่วงปิดตลาดเราจะรู้กันละค่ะว่าใครจะได้ไปต่อและใครต้องแพ็คกระเป๋ากลับบ้านค่ะ
Super Trader Thailand ซีซั่น สอง รอบ semi-final